ล่ะ
ได้ไหม
เปิดปิดไม่ได้
ไม่ได้แสดงว่ามีปัญหา
ปิดไม่ได้เหมือนเดิม เออ
อีก
กด ปิดไม่ได้
แป๊บหนึ่งนะ
เปิดไฟหน้าแล้วเปิดไฟหรี่หรือไฟเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าเนี่ยแล้วพอเปิดไฟตัดหมอกเนี่ยลอง
อ่า
test ดูนะครับเปิดเปิดได้แต่เวลาจะปิดปิดไม่ได้ต้องปิดด้วยวิธีดับไฟหน้าซึ่งมันอนาถแล้วอันนี้เป็นปัญหายอดฮิต
อ่า คือ อ่า
ของ ปาเจโร่สปอร์ตและไททันด้วย
เดี๋ยว นี่นะครับเขาเรียกว่าสวิตช์เดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจนิดนึงนะครับ
อีทัวแก
ของ มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ตหรือ
อ่า
มิตซูบิชิ ไทรทัน
ครับ
นะครับ ท่านจะสังเกตหารีเลย์ไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนหาอะไรต่างๆไม่มีนะครับ
<laughs>
รีเลย์อะไรต่างๆอยู่ที่หัวใจมันหมดเลย อยู่ที่กล่อง อี ซี ยู หมดเลยนะครับ ที่กล่อง แผงวงจรอ่ะ คือเคาะทีมันก็จะบอกว่าเออเจ้านายมันน่ะสั่งอะไรมันก็จะสั่ง
ครับ
เซ็นเซอร์ไปพูดง่ายๆ คือมันจะไม่
ครับ
ไม่ได้แยกรีเลย์ไม่ได้อะไรมากมาย
ครับ
คราวนี้หลักการง่ายๆลองดูนะ
ครับ
ก็คือตัวเนี้ยมันอาจจะสกปรกนะครับ ก็คือเป็นอ่าพินนะครับ
อ่า พิน
พินตัวนี้เป็นตัวผู้ เดี๋ยวเราก็ต้องฉีดพินตัวเมียที่อยู่ด้านในด้วย
ครับ
นะครับ หลักการง่ายๆ ตัวนี้เป็น
น้ำยาทำความสะอาดทำความสะอาดครอบจักรวาล
เนี่ยเล่นง่ายดีเบรกพาร์ทเนอร์ ครับ ใช้ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ
อย่างนี้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
ช่างศูนย์จะเคลมเปลี่ยนทั้งชิ้นท่าเดียวราคา สองพันหกร้อย นะครับนะ
ต้องเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ
ครับช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงโควิดโควิดกันทั่วประหยัดอะไรได้ประหยัดนะครับก็เลยต้องพึ่งอิตูแว่นเจ้าพ่อ DIY ระดับสากลนะครับ
คือเอาง่ายๆ คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าดีหน่อยเอากระดาษทรายเบอร์อ่อนๆเลย แต่อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าของหมอมีปัญหา
อืม
ก็อาจจะต้องถึงกระดาษทราย แต่อันนี้น่าจะ
ผมว่าแค่ล้างน่าจะได้นะ
อ่าน่าจะเป็นแค่คราบตะกันอะไรเล็กๆน้อยๆมันขยับอ่ะ
เออ เออ
คือเวลาวิ่งอ่ะมันขยับปึ๊กๆแน่นอน
ต้องฉีดอีกไหมต้องฉีดอีกไหมไม่ต้อง
สายพินอะไรพวกเนี้ย เวลาขยับแล้วมันก็จะเกิดการหลวม
ครับ
เออ นั่นแหละ อันนี้นะ
มีผมเห็นมีพี่คนหนึ่งโพสต์ไว้ในคลับนะบอกว่าช่างศูนย์แห่งหนึ่งเนี่ยเขาเอาจาระบีสำหรับล้างสายอัดสายไฟ มาทำความสะอาดตรงพินเนี่ยแหละเขาบอกเป็นเหมือนก้อนสบู่ผมก็ไม่รู้ยังไงนะแต่อันนี้เอาสูตรตู้แว่นแล้วกันก็คือน้ำยาล้างคอนแทคอะล้างหน้าสัมผัสไฟฟ้าน่ะนะครับนะ
ลองเปิดแฟลชไหมหมอเฮ้ยมันไม่ได้เนาะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นพินเนี่ยเอาดูที่นิ้วแอดก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่าเดี๋ยวให้ชี้เลยโอเค
นี่นะครับ มันจะเกิดการเขย่ากันเห็นไหมฮะ นี่ เดี๋ยวซูม
เออ
เออ น่าจะเห็น นี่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 ขาพินหลายๆนี่นะครับ เวลาระหว่างไอ้เจ้าตัวนี้มันทำงานเนี่ย
อืม
เนี่ยมันจะเขย่าจึ๊ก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 มันก็จะเกิดให้เกิดการอาร์คประกายไฟ เพราะระหว่างที่รถวิ่งด้วย ไอ้นี่ก็เขย่าด้วย แล้วมัน contact มันไม่นิ่ง
ขอแซวได้ไหมครับมันเวลามันเต้นมันเหมือนท่าวันใจชำรุดมนุษย์ค้างคาวหรือเปล่าครับ
แค่นั้นแหละ นั่นแหละประมาณนั้นละ มนุษย์โควิด
<laughs>
อันนี้นะนะครับ เวลาเวลาวิ่ง เวลาทำงานเนี่ยรถสั่นสะเทือนรถอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ contact พวกนี้เกิด arc เกิดประกายไฟพอดีเท่านั้นแหละ เราก็ทำความสะอาดมันไป มันไม่ได้เสีย คือเสียจะสั่งการอะไรมันไม่ได้เลย แต่อันเนี้ยสั่งได้
อืม แต่ปิดไม่ได้
เออ สั่งได้บ้างไม่ได้บ้างอ่ะเออ
เหมือนเออ
ประมาณนั้นครับ
โอเค
อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ พวก contact cleaner เห็นไหม
อ่า
อย่างบางคนกลัวฉีดปั๊บ แห้งสนิท
เออเนาะ
นะครับ แล้วมันจะไม่ทิ้งคราบไว้ อันนี้คือคราบเดิมนี่ของศูนย์น่าจะหรือของ
อืม อืม
อาจจะเป็นนายแพทย์ท่านหนึ่งพ่นไว้
เออเออพ่นไว้
อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมต้องพ่นให้แห้งนะครับ
พ่น เออพ่นไว้แบบเก๊ๆไว้
อ่ะอ่ะอ่ะถ่ายให้ต่อ ให้ให้เป็นตากล้องต่อด้วย
โอเคอ๋อ
หมอซื้อไว้ก็ได้นะ ของราคาตั้งสองสามพัน
สองพันหก
เออ มาไปแป๊บนึง อันนี้ไม่รู้หมอจะเห็นไหม อันนี้พ่นล้างมันหน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมดูให้ที่ที่อ่าชัดๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวต้องรอมันแห้งก่อนนะ อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทิ้งไว้เนี่ย มันก็จะระบายระบายออกไปไม่ต้องห่วงครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอมันแห้ง นะครับ ก็เป็นอันว่าใส่เข้าไป วิธีการถอดใช้น็อตแค่สองตัวครับ มันจะมียึดอยู่ด้านบนกับด้านล่าง มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งยกขึ้นมาได้เลย อย่างง่ายอ่ะ แค่เอาตัวนี้เสียบเนี่ย เดี๋ยวจะตอนใส่ใส่ให้ดูตอนนี้เสียบแล้วก็ยกเดี๋ยวผมต้องล้างอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ไหนๆก็ถอดแล้วอ่ะนะครับ แล้วเวลาถอดไอ้ฝาครอบเดี๋ยวค่อยดูตอนใส่แล้วกันนะ ว่าใส่ยังไงเพราะว่าถอดง่ายมากขนาดหมอเป้ยังถอดเป็นท่านก็ไม่ต้องห่วงอ่ะ นะครับ ก็คือ
ถอดแบบมั่วๆนะ
มีน็อตล่างตัวหนึ่งถ้าไม่มีมุมดึงนะครับ ถ้าไม่มีมุมดึงผมแนะนำ ให้ถอดไอ้ตัวจุกนี่ออกก่อนก็คือเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยแต่อยู่ตรง push start นี่แหละ ให้กดมุมมันจะเห็นนิดนึงนะครับ กดมุมข้างๆหลังแล้วนิดนึงแล้วก็เอาเล็บสอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา เพราะตรงนี้มันก็แค่อ่ายัดไว้อย่างนั้นเองนะครับ มาใส่มันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านเซาะข้างๆแล้วดึงออกมา มันจะมีมุมให้เราจับ แล้วของมันจะไม่เป็นรอยนะครับทำนองนั้นเอง เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่เดี๋ยวรอมันแห้งแป๊บหนึ่งครับ อย่าใส่ระหว่างที่ยังมีน้ำนะ ก็ถ้าแห้งก็คือประมาณหนึ่งนาทีถึงสามนาทีครับ เดี๋ยวเราจะไปทำฝั่งนู้นกันนะท่านผู้ชม หมอเป้น่าจะสุดตรงนี้เองมีสองตัวสองข้างทำคือกันนะครับ นะครับเดี๋ยวน็อตน็อตสองฝั่งก็เหมือนกันใส่สลับกันได้ครับ อ่า
มันมีความเป็นช่างเนาะเห็นมันเก๋ๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
แล้วเก๊มีคนแอบแฟนคลับตั้งเยอะแยะได้ไงเนี่ยเวลาดึงขึ้นนะ
โอ้ ย
อย่างนี้ โคตรง่ายเลย
โอ้โห
contact ดูนะว่าไม่ไม่ใช่เอานิ้วแตะตรงนั้นกล้องอ่ะเออให้มันโฟกัสดูเห็นไหม้
เอาตาย โอ ยตายละปล่อยไก่ละ
เนี่ยคือ สมมติว่าเวลาเราทำงานอ่ะ
เดี๋ยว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 เอออ่า
เออเนี่ยเวลาเราเขย่าเห็นไหมมันจะดำจะสกปรกเห็นไหม
อืม
มีคราบแล้วเราก็ทำความสะอาด เนี่ยแล้วโอ้โหคราบอันนี้น้ำมันโซเน็กพวกเนี้ยนะครับนี่มันคราบอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ไม่แนะนำนะ
โอเค
เพราะว่าถ้าถ้าตัวเนี้ยใช้ได้ก่อนเพราะว่ามันถูกพอใช้เสร็จต้องเอาพวก
โอเค
part cleaner ซื้อติดรถเลยร้อยห้าสิบบาทเอง
เดี๋ยวจะเอา ซี อาร์ ซี เลยล่ะจัดการละ
อ่าซี อาร์ ซี ก็ได้นี่นะต่อไปทุกคนทำเองหมด้แม้แต่หมอ
โอเค โอ ยมันบอก มันบอกมันบอกให้แตะข่อยกับผ้าสื่อเอามือไปแตะโอ้ยไหวบ่เนาะนี่ฮึ
ไอ คือพูดง่ายคือหมอทำเป็นอ่ะทุกคนก็ทำเป็น
เออนะ
ดึงง่ายมากเลยไหมมันก็แค่ตรงนั้น
ง่ายแต่ไม่กล้าไง
เออเนี่ย
เออ
ทั้งหัวทั้งหัวจุกเลยนะ
เออ
ให้ดูนะทั้งหัวจุกที่คำสั่งมีหมุนอะไรเยอะแยะมันสั่งด้วยสายไฟสองเส้นดูคิดดูเนี่ยคือ้เทคโนโลยี
อ่า โอ ย
เราไอ้สองเส้นนี้นะมันจะอ่าสัญญาณมาที่
เออ
อี ซียูที่อยู่ในนี้
ครับ วิธีง่ายสุดนะวานไอ้ตู้แว่นทำเดี๋ยวไปติดต่อมันค่าใช้จ่ายกันเองคืออย่าลืมนะครับว่าถ้าเข้าศูนย์นี่ไม่มีช่างรื้อให้นะแล้วที่สำคัญเขาจะให้ท่านเคลมใหม่ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ผมถามราคา
เออ ว่า เฮ้ยมันไม่เสีย
ผมถามราคามาแล้วนะครับ สองพันหกร้อย
ไม่เสียถ้าเสียคือสั่งอะไรไม่ได้เลย
ถูกต้องถ้าถ้าเสียนี่คือใช้การไม่ได้เลยอันนี้มันเอ๋อไม่ใช่มันเสียซึ่งการเอ๋อครั้งนี้คาดว่าหน้าสัมผัสไฟฟ้ามันน่ะมันสกปรกตรงที่ตู้แว่นกำลังฉีดฟึดฟึดฟึดอยู่เนี่ยครับยังกะล้างอัดฉีดเนี่ย
เนี่ยหมดหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อของใหม่เพิ่ม ใช้ไปเถอะร้อยห้าสิบบาท
เออ โอเคโอเค น้ำยาล้างเบรกใช่ไหม
part cleaner
อะไรนะ
น้ำยาล้างเบรกนั่นแหละ part cleaner นั่นแหละ
เออน้ำยา ล้างเบรก โอเค <laughs>
ทั้งหมดทั้งมวลสั่งการด้วย
อ่า
สองเส้นทั้งก้านเลยนะทั้งคู่เลย
อ่า อ่าให้ดูชัดๆอีกทีครับเนี่ยหน้าตามันอย่างนี้
ทั้งคู่มันจะมีสั่งการแค่ไฟสองสายสองเส้นเท่านั้นเองตรงนี้เขาบัดกรีไว้เพื่อเอาเข้า อี ซี ยู ในนี้ ไม่ให้อ่าเป็นแผงเล็กๆนะครับเพื่อไปเข้า
อืม ครับ
อี ซี ยู ใหญ่
ครับ
เดี๋ยว อี ซี ยู ใหญ่เป็นยังไงเดี๋ยวถ้าวันดีคืนดีผมจะเอาขึ้นเพจให้ดูเพราะว่าอันนี้ช่างก๊อฟสอนมา
ครับ
ว่า อี ซี ยู เป็นยังไงเพราะว่า
ผมขอผมขอทำนายเลยนะว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะ <laughs> เพราะไอ้
เนี่ย
ปาเจโร่สปอร์ตตัวนี้ตัว สี่ เอ็น สิบห้า นี่ตัว All New ปี สองพันสิบห้า นี่ชราภาพหลายคันแล้วเกิน สี่ ปี
มันไม่
แล้วก็เจอปัญหาเนี่ยหลายคัน แล้วเชื่อไหมฮะ บางคนอยู่ในเปิดตั้งแต่ในประกันใน warranty เอาเคลมง่ายๆ
นี่นะเช็ดอย่างนี้นะดึง
บางคนจะเจอตรงที่หมดประกันแล้ว พอสอบถามราคาแล้วบางท่านถึงขั้นแบบงั้นเก็บไว้งั้นแหละไม่แก้ไข เพราะมันมีค่าใช้จ่าย
นี่นะอย่างนี้นะ ดึงจับดึงออกจับดึงออก นะครับแค่คอนแทคด้านใดด้านหนึ่งสัมผัสโอเคมันก็โอเคใส่ขึ้นเป๊ะเลย
อ่า อ่า
รับผมรับประกันเลยนะว่ามันหาย
สุดยอด
นี่แหละ ทำเองได้ทุกคนแล้วก็อันนั้นก็ใช้แบบเดียวกันหมอเป้ไม่ต้องถ่ายก็ได้พอดไว้ก่อนก็ได้
ครับ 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 โอเคครับ
ได้ยัง
ได้ครับ
ก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับฉีด
ครับ
มันจะมีอยู่สักสองสี่หกแปดสิบประมาณสิบถึงสิบสองพินน่ะผมพ่นเยอะจนถึงขนาด
อ่า เนี่ยฮะดู
เจิงนองเต็มรถหมอเดี๋ยวสักพัก
อ่า อ่า
หายหมดนะครับอันนี้จบละ
ท่านดูสิฮะ มันเจิ่งนองยูโรแมทนะครับ เออ อันนี้ไม่ใช่ของถูกนะครับ
<laughs> เอออ่ะไหนๆก็บดเอาให้มันหมด
<laughs> โอเค เอาให้เกลี้ยงไปเลย
ตัวนี้ถ้าจะเกิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆนะครับอย่าไปพ่นใกล้นะ
เออ
มันแรงเหมือนกับฉีดไอเหมือนเข้าห้องน้ำแล้วก็ที่ฉีดน้ำที่มันแรงดันสูงๆกระดุ้งก้นน่ะ
เออว่ะ
จบไปหนึ่งอันนะครับอันนี้ด้านซ้ายรับประกันไม่ใส่ผิดด้านแน่นอน
สุดยอด
เพราะว่าถ้าผิดด้านใส่ไม่เข้า
เอ้ย
หมอพ่นซะแบบเยอะหมดเลย
เออพ่นซะแบบสาแก่ใจ แล้วก็เอาคือบ่หายเนาะบัดนี้
เดี๋ยวรอให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนสังเกตว่าข้างในจะแห้งหรือไม่แห้งให้สังเกตดูเบาะข้างนอกที่มันไล่ขี้ฝุ่นออกมานะครับถ้าด้านนอกตรงเนี้ยอ่าแห้งหมดแล้วอะไรหมดแล้วข้างในที่เราฉีดพ่นเข้าไปก็คือแห้งอันนี้คือหลักการง่ายๆครับเดี๋ยวรอมันแห้งมันอะไรก่อนนะครับตามนั้นแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปใส่ใส่ง่ายมากครับก็คืออ่าหลักการง่ายๆก็คืออ่ามันมีน็อตนะครับซีสกรูนะครับแค่สองตัวคือที่นิ้วโป้ตัวหนึ่งแล้วก็ที่ปลายนิ้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยตรงนี้อีกตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับจบแล้วก็อ่าใช้งานได้แล้วครับแค่นั้นเองนะแล้วก็ที่เน้นย้ำอย่าเอาโซเนกฉีดอย่างเดียวถ้าโซเนกฉีดคือฉีดรอบแรกแล้วก็เอา
โอ้
contact cleaner นะครับฉีดตามไปให้หมดต้องถ้าเอาอ่าน้ำยาเนกประสงค์หรือโซเนกที่เราชอบเรียกกันเนี่ยฉีดเนี่ยต้องมั่นใจว่าท่านฉีดไล่ไอความมันความเงาของมันออกให้หมดแต่ถ้าท่านฉีดออกไม่หมดใช้ contact cleaner อย่างเดียวกระป๋องร้อยห้าสิบแลกกับสองสามพันน่ะนะท่านซื้อติดรถไว้เลยนะครับผมแนะนำเดี๋ยวผมก็จะไปซื้ออยู่ผมฉีดของหมอหมดถังหนึ่ง หมดกระป๋องหนึ่งใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับทำมองนั้นเดี๋ยวรอนะครับเนี่ยมันก็จะเริ่มซีดแห้งออกไปแล้วแล้วเราก็เอามาใส่นะครับเดี๋ยวตอนประกอบกับก็จะประกอบให้ดูว่าว่าทำยังไงนะครับสีขาวๆนั่นแหละนะครับทำนองนั้นทั้งคู่นี้นะครับมันก็จะมี อี ซี ยู ตัวเล็กๆของมันเหมือนกันนะครับในการ อ่าเป็นชุดคำสั่งนะเล็กๆน้อยๆนะครับในการสั่งไปที่ อี ซี ยู ตัวใหญ่ นะครับนี่เองแค่นี้แหละ นี่นะครับสายไอจุดขาวๆนั่นแหละที่ท่านเห็นนะครับแล้วก็ตรงนี้ แค่นั้นเองที่เป็นเจ้าตัวปัญหาที่ทำให้
ยอด
อ่าสวิตช์ก้านไฟเลี้ยวของเรา
ยอด
นะครับ เกิดปัญหาคือมันไม่ได้เกี่ยวว่าท่านจะลักรถหรือไม่อะไรมากมายมันเป็นไปตามอายุมันเพราะว่า
อันนี้แก่แล้วสี่ปีครึ่ง
อ่าครับเพราะว่ารถเขย่าทุกวันพอเขย่าทุกวันสายไฟที่มันเป็นสายแพรสาย
อ่า
contact อ่ะมันขยี้ทุกวันมันก็เกิดประกายไฟก็เกิดเงาตะคุ่ม ตะคุ่มมาเท่านั้นเองเงาตะคุ่มมันจะเกิดดำ
เงาใจ
เนี่ยอ่าสังเกตปั๊บจะเริ่มใสพอเราทำความสะอาดปั๊บมันจะใสแล้วก็ระวังด้วยนะอย่าทำให้พินหักนะ หรือพินเป็นรอยนะครับไอ้ตัวนี้คือหัวใจ เนี่ยนะครับตัวนี้ นะครับ ระวังนิดนึงเช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็จะสังเกตว่ามันสะอาดขึ้นมามากเลยอ่าเดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ซูมให้ดูเลย นะครับ ประมาณนี้อ่านะครับ เอาให้ดีเนี่ยเอากระดาษทรายเล็กๆถูอีกนิดนึง นะครับเดี๋ยวหมอเป้ก็ทำเป็นแล้วหรือใครทุกอย่างดูคลิปนี้ก็เป็นหมดได้แล้วล่ะนะครับ
ไม่หรอกเดี๋ยวหลังคลิปนี้นะติดต่ออีตู้แว่น
คือโซเนกที่รอยหมอเป้ฉีดไว้นะครับมันดันทิ้งออกมา
ยอด
นะครับอันนี้เราจะใส่ละอ่าโอเคนะครับเวลาใส่
อ่า
ง่ายมากครับนี่
จะประกอบกับ ครับ
อันนี้มันมีเขี้ยวอยู่
ครับ
ยังไงก็ไม่หลงเนี่ย ก็ดูให้มันตรงเขี้ยวมันแล้วก็ดันเข้าไป เห็นไหม
ครับ
หมอซูมได้อยู่เนาะแล้วกดลงไปเนี่ยแคลก <laughs> จบละ
โอเคครับ
มันมีลิ้น ฝั่งนี้เหมือนกันครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีเนี่ยหมอลองทัชที่หน้าจอให้มันนี้ทัชด้วยนะ
อ่าทัช
นี่นี่นะครับตรงเนี้ย
ทัชแล้วฮะ
อ่าแล้วตรงนี้แน่นอนมันก็จะมีเห็นไหม น่าจะชัดอยู่เนาะหมอ
ได้ได้ได้
นี่ตรงนี้นะ
โอเค
เอาไอ้รูตะกี้นั่นแหละ
ทัช
ทัช
บันนี้เห็นแตมือตัวเวนแล้วบันนี้อ่ะพอได้ไอเดียพอได้ไอเดียได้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 พอได้ไอเดีย
อ่าได้บอได้ไหมได้ไหม นะเอาให้มันลงรูเพราะว่าถ้าขืนเนี่ยอ่าพินเบี้ยวนี่ ผมไม่ให้ไม่ผ่านนะไม่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์นะ มันต้องแบบมัน
<laughs> ป๊าดมึงกล้าเปิดสำนักรับลูกศิษย์เน่าตัวดิโอ
มันมันต้องแบบมันต้อ้งเฮ้ยพินเนี่ยคือเขาไว้ประคองพินเนี่ยมันจะมีเขี้ยวแฉก
อ่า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 
เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดูเดี๋ยวเวลาถอดนะดึงออกมาอย่างนี้
อ่า
พินมันมีทำไมมันจะต้องมีแฉกเห็นไหมหมอทั้งที่ทำกลมๆก็ได้เพราะถ้ายูถ้ายูผิดที่เนี่ยไอเนี่ยมันจะเบี้ยวจะหัก
อ่าอ่าเห็นละเห็นละ เอาไว้รับกัน โอเครู้เรื่อง
เออเนี่ยมันจะมีแฉกอยู่ปึ๊บจบแค่นั้นแหละ
ก็เธอมีอ่ะ ก็เธอมีพินมีพินอยู่ที่ไหนนะเธอ เออ
ตอนนี้มันยังมีอาการอยู่บางทีใช่ไหม
อะไรนะไม่บางไม่บางทีแหละเปิดไฟตัดหมอกได้แล้วก็ปิดไม่ได้
ตอน เป็นอยู่ อ๋อตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
เออ
อ๋อตอนนี้สบายแล้ว เดี๋ยวก่อนประกอบใส่ก็ลองดูก่อนเทสดูก่อนนะ
เทส
ตัวในเอามือหมุนก่อนนะครับ เพื่อต้องการเกลียวแตกนะครับ ถ้าเอามือหมุนได้ก็อันนี้ก็ไขควงเลยครับ
ถ้ามือหมุนได้แปลว่าถูกล่อง
แม่นแล้ว
ลองมาแล้ว พังมาแล้ว หวานมาแล้ว
คือไอ้ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบ
ต้องลอง
ต้องลองแล้วต้องเป็นแบบพวกช่างทำไมมันดูง่ายจังวะเหมือนบอกว่า
มันต้องลองมาก่อนอะเออน้ำหนักมือประมาณนี้
เฮ้ยทำไมไอ้
หมุนประมาณนี้ใช่ไหม
เอ่อทำไมเห็นไอ้นายมันหมุนเห็นตะโยกมันหมุนทำไมมันง่ายๆจังวะ
เออทำไมกูหมุนเองได้เบิกอะไรใหม่วะ
หักเลย นี่นะครับ อันนี้อะไรนะประสบการณ์ตรงจากกองอากาศใช่ไหม
ไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งฝาล่างฝาบนทั้ง
เฮ้ยของมันต้องเรียนรู้ อันนี้นะครับ เอามือขันก่อน
อ่า
ถ้าคนไม่มีไม่ไม่ได้มีประสบการณ์นะ เวลามาทำรถหมอแล้วจะรู้บรรยากาศมาคุนะครับ ท่านต้องมั่นใจตัวเองมากๆนะครับ
เออ ไม่งั้นสุ่มเสี่ยง
ไม่งั้น อาละวาดยันมิตซูไทยแลนด์นะครับ
โดน มึงก็พูดเวอร์จริงๆ
เออต้องเอาน้ำยาเคลือบหนังมาพ่นเอาว่าหมอมันโดนน้ำยาคินเนอร์มันบาง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการเอง
อ่ะโอเค จบแล้วเดี๋ยวเรา test กัน
อันนี้ test ได้แล้วใช่ไหม
อ่าปิดอ่า
อ่ะปิดเลย ปิดเลย
ได้ยัง
เนี่ย สมมติเนี่ยไหมเปิด
อ่า
เอาไม่ได้
ได้ไหมเดี๋ยวลองสติดติด
ปิดไม่ได้เหมือนเดิม ครับ วันนี้เสร็จอีทูเวนเจ๊รถคันนี้ ปาเจโร่ สปอร์ต ตัว All New สองพันสิบห้า อายุตอนนี้ สี่ ปีครึ่งวิ่งเกือบเกือบใกล้จะแสนสามแล้วนะครับนะ
ครับ
มีปัญหาก็คือเวลาเปิดไฟตัดหมอกเนี่ยครับ สมมติคุณเปิดไฟหน้าเนาะ เนี่ย แล้วเปิดไฟตัดหมอกเนี่ย คือมีปัญหาว่าเปิดไฟตัดหมอกเนี่ยมันติดนะครับนะแต่ว่าเดิมที่เจอปัญหาคือเวลาจะปิดไฟตัดหมอกเนี่ยมันไม่ปิด
อ่า
ปิดโดยเนี่ย
อ่า
ปิดโดยสั่งการผ่านสวิตช์
อ่า
นะครับ แต่ตอนนี้แก้ไขแล้ว ถามว่าแก้ไขยังไง ใช้บริการตู้แว่นออนไลน์ครับ ถอดออกมา ถอดก้านสวิตช์สองข้างเนี่ยครับ
อ่า
มาล้างทำความสะอาดตัวที่เป็นเขาเรียกว่าพินเนาะ
ใช่
เออ ตัวที่เป็นตัวจุดหน้า
ประมาณสิบขา
เออ จุดหน้าสัมผัสของสัญญาณไฟฟ้านะครับนะ
ครับ
ถอดมาทำความสะอาดนะครับนะ ประกอบกลับไป ตอนแรกมีลุ้นเล็กน้อย ประกอบกลับไปปั๊บ เปิดใหม่ เฮ้ย มันยังเหมือนเดิมก็คือปิดไม่ได้ ปิดไฟตัดหมอกไม่ได้
กล่องมันยังจำค่าเดิมอยู่ครับ
ก็เลยวิธีสามัญประจำบ้าน รีเซ็ตกล่องด้วยการถอดขั้วลบแบตเป็นระยะเวลาประมาณ สิบห้า นาที
ครับ
ผลที่ได้ก็นี่ไงฮะ
ใช้ได้เรียบร้อย
แทนแทนแทน อย่า
ไม่ต้องเสียสองพันหก
อย่าลืมนะครับ เข้าศูนย์ ศูนย์จะให้เคลมยกแผงสองอันคือสวิตช์ซ้ายขวา
ครับ
สองพันหกร้อย บาท แต่ตอนนี้ใช้ตู้แว่นทำศูนย์บาท
ถ้าหมดประกันค่าแรงต่างหากเด้อหมอ
เขาก็ สามพัน อัพแน่ๆครับผม
ครับ
เอาไว้เดี๋ยวดูคลิปเต็มเนาะ
ครับถ้าเกิดว่าท่านทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยเปิดแล้วมันยังเหมือนเดิมเนี่ยกล่องตัวใหญ่มันยังจำค่าเดิมอยู่ให้ไปถอดหัวใจมันอาหารมันให้มันอดสักสิบห้านาทีแล้วก็ใส่เข้ามาแล้วมันจะจำค่าใหม่
น่าจะมีประโยชน์ ครับ ก็วิธีรีเซ็ต ใช่วิธีรีเซ็ต
แค่นั้นเองครับ
สุดยอด
แค่นี้ก็คือใช้ได้แล้วจบ
โอ้โห
นี่นะครับเปิดไฟหน้าเปิดอะไรได้หมดนะครับจบเรียบร้อย
ใช่อ่ะเดี๋ยวไปไปถ่ายดูข้างหน้าให้ด้วย เดี๋ยวก็หาว่าหลอกกัน
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าหลอกกันอืมอืม เกิดออกหมดอะไฟหน้าไฟหน้า อ่า ตัดหมอก เปิดไฟหน้านี่ อ่า โอเค จบทุกอย่าง เปิดติดทุกอย่างในโลก โอเคครับ แล้วถอดขั้วแบตก็ตรงนี้นะครับ ใช้เบอร์สิบนะครับ ถอดออก สิบห้า นาทีนะครับ ต้องคือควรจะ สิบห้า นาทีนะ หรือจริงๆ ถามช่างที่เป็นพวกวิศวะวิศวกรรมไฟฟ้าอะไรต่างๆ ก็บอกว่าถอดแค่ ห้า นาทีพอแล้ว แต่ว่าเราแบบช่างบ้านๆไงเอาชัวร์ๆนะครับ สิบห้า นาทีจบแก้ปัญหาหมอเป้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้เรามาใส่กันครับนะครับ ง่ายมากข้างล่างก่อน
อยู่ในห้วงอันแสนพิกล คนอะไรประหลาดชอบกล
เอาผ้ามาวางนี้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันพลาดนิดนึงเป็นรอยเนี่ย
ลอย
แม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันจะ
อ่า นะครับนะ ก็ต้องใส่ใจ
<laughs> มันจะคาใจ
ใส่ใจนิดนึงนะครับเหมือน
คือมันจะมันจะแบบ
เหมือนเวลาเราขับรถแล้วมีรอยบุบรอยบุ๋มบนตัวถังอ่ะ
มันรำคาญอ่ะ
พยายามไม่มองนะ แต่สายตาก็จะมองทุกครั้งที่ขึ้นขับ
เออ
กับลงจอด แม้ใจจะบอกว่ากูจะไม่ดูหรอกเพราะยังไม่เคลม แต่ในความเป็นจริงก็จะดูอยู่นั่นแหละ
ใช่
นี่เป็นปัญหาหนึ่งที่พบยอดฮิตของ ปาเจโร่ สปอร์ต และไทรทันตัวนี้เหมือนกันนะครับเจอ
ไทอ่าสองพันสิบเก้า
เจอหลายสิบคันเลยนะครับนะในคลับ New Pajero Sport Club
เป็นเรื่อง ปกติของการใช้งานอ่ะ มันจะต้องแบบ
ครับ อ่า
เขาเรียกอะไรนะ มันขยับอ่ะ
อ่า แล้วก็อย่างที่บอกแล้วฮะ ถอดออกมาทำความสะอาด ถ้าหาคนถอดเป็นนี่ยิ่งแจ่ม หรือจะลองถอดเองก็ได้ แต่ต้องใจเย็นๆนะครับ
ไม่ยากนะ
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่า
ง่าย คือที่บอกเนี่ยคือถ้าเอาตัวนี้ออกเนี่ย มันจะมีมุมจับมุมอะไร
อ่ามุมให้งัด
ใช่เวลาใส่ก็อย่างเงี้ยมันง่ายมาก
มุมให้งัด เออเนาะ
กดแท็บเข้าไป
เออ
ใครมีเล็บมีอะไรหน่อยก็ได้ ถ้าไม่มีเล็บนะ
โอเค
กด
ครับ
กดข้างหรือกดตรงเนี้ยมันจะบุ๋มออกนิดนึงแล้วก็ใส่
ครับ ครับ
มันคือแบบเหมือนเวลาเห็นช่างทำมันมันง่ายง่าย
มันง่ายเนาะ ไปแกะเอง เอ้ย
มันไม่รู้น้ำหนักไง
อ่า
เนี่ยเวลาใส่ก็เนี่ยเอา
สุดยอด
เข้ามาจบแล้วก็ง่ายๆนะ ดึงไอ้เบาออกมาแล้วก็ยกลงข้างล่างแล้วก็ดึงออกมาหาเรามากที่สุดอ่ะอันนั้นอ่ะง่าย
ครับ อ่า โอเค
ใส่ยังไงล่ะทีนี้ ใส่ไม่เป็นนะเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่เข้านะ มันจะเป็นล็อกอ่ะ กดดังแป๊บจบแล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็มีไอ้นี่แค่มีน็อตแค่รูเดียว
อ่า ถูก
ตัวนี้คือถอดออกมาเพื่อสะดวกในการถ่ายทำเอาแนะนำไม่เอาออกนะเดี๋ยวตัวนี้เป็นรอย
ถูก ครับ ครับ ครับ
หรือว่าไอเนี่ยมันจะเป็นรอย
ครับ
เวลาใส่ก็ง่ายมาก ดึงออกมาหน่อย
นะครับ
แล้วก็เอาไอ้พวกสวิตช์อะไรต่างๆลง เดี๋ยวนี้ง่ายมากน็อต
ตอนดึงดึงยังไงนะ ตอนดึง
ฮะ
ตอนดึงดึงยังไง ก็แค่งัด โอเค
เนี่ย
โอเค อ่ะรู้เรื่อง
ได้หมด
อ่า รู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องโอเค
นี่นะ เนี่ย
อ่า โอเค
เอามือหมอส่งตรงนี้ตรงนี้มันจะเห็นไหมมันจะโค้งไว้ทำไมเนี่ย
โค้งไว้ให้ตู้แว่นสอด โอเค
ไม่ น้ำหนัก
<laughs> โอเค
เขาเรียกว่าน้ำหนักอ่ะคือเราไม่มีมุมดึงเลยไง
อ่า
เนี่ยคือนี่ก็เทคนิคนึง นะแล้วก็ตัวเนี้ยขยับหัวสวิตช์มันหลบๆหน่อย เพราะตรงนี้มันมีการ DIY ไง
อืม
ของหมอเป้นี่มันก็เลยต้องแบบ มีจุดให้มันหลบสวิตช์นิดนึง
นิดนึง
เพราะว่าเนี่ยตัวนี้มันขยับเดี๋ยวค่อยเสียบเข้าไปก็ได้
อ่าอ่าอ่า
ไม่ยาก เพราะว่ามันมีมุม DIY เยอะไปหน่อย
<laughs> ไม่เดิม ไม่เดิม
เนี่ยก็ค่อยใส่เข้าไป
เออ ไม่เดิมจบ
<laughs> จบ นะครับแล้วก็น็อตตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวเท่านั้นเองเนี่ย
อ่ะหนึ่งตัว
นิ้วชิดแน่นะครับ
แล้วก็
แค่นี้
หนึ่งตัว
จบ โอเคเป็นไอเดียได้จบ
โอเค โอเคครับ สุดยอด
ได้คลิปแบบไม่ได้นัดหมายนะ
เอ่อ
บอกเมื่อวานโทรมาหานึกว่ามีอะไรอ๋อ
อ่า มันมีแซวนะ มีอะไรให้รับใช้รองผอ ลองเก๊คำสั่งยังไม่ออกเลย
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้โรงพยาบาลยุ่งเรื่องโควิด เรื่องอื่นต้องเข้าคิวรอโควิดเป็นวาระระดับชาติอยู่
เอาแค่ตึงมือนะ
เดี๋ยวหวานนะ
ครับ เอาแค่ตึงมืออย่าไปแบบมือหนักแบบหมอ
คลายคลายน็อตนี่ก็คือหมุนทวนเข็มเนาะ
ใช่
ส่วนขันน็อตก็คือหมุนตามเข็ม
ใช่จบ หาผ้ามาวางหน่อยก็ดีเผื่อเป็นรอยจบเรียบร้อย
สุดยอด สุดยอดจริงๆ จริงอยู่ทุกคนก็ทำได้ แต่ว่าถ้าไม่มีความเป็นช่างเลย อย่างผมเอง หรือมันกลัวมีปัญหากลัวหักกลัวพังอะไรเนี่ย บางทีมันได้ไม่คุ้มเสียเนาะ ให้คนที่เขามีความชำนาญกว่าทำให้เนี่ย ก็ไปติดต่อกันนะครับ ในหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะรับทำ
ห้าร้อยกรณีน้ำยาท่านนะ <laughs> เนี่ยเอาจับดูหมดหรือเปล่าหมดเลยนะหนึ่งกระป๋องใหม่ๆ
<laughs> หมดฮะคิดดูใช่เพราะมันใช้เยอะเหมือนกัน
ใช่
แต่ผมมองว่านะถ้า
คือถอดทั้งทีอ่ะเอาให้หมดเอาให้เต็มที่เลย
ถ้าทำได้นะ ยังไงก็ประหยัดกว่าค่าเข้าศูนย์
เออ ใช่
ค่าอะไหล่ สองพันหกร้อย ยังไม่รวมแวต ยังไม่รวมค่าแรงช่างผมคิดว่าสามพัน
ใช่ใช่
อัพแน่ๆนะครับกับไอ้นี่กระป๋องนี่หลักร้อย
ใช่ ใช่
ซึ่งท่านไม่ได้ใช้ทั้งกระป๋อง
ร้อยห้าสิบ
เออ นะครับนะแล้วก็ท่านหาผู้ที่มีความชำนาญด้านล้วงแคะแกะกาวด้าน
อันนี้ให้หมอไว้เลย
DIY
จบ
นะครับ
เรียบร้อยครับ
ครับผม
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
CHANGOK TOUR ONLINE
ออนไลน์ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สุดครับ
ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะนะคะ บ๊ายบาย